สวัสดีครับวันนี้พบกับผม SarA9 อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละคร Irithel นะครับในตำแหน่งของเลนทองนั่นเองนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมาบอกตัวละครที่สามารถแก้ทาง Irithel ได้แล้วก็ไอเทมที่เอาไว้ป้องกันแล้วก็แก้ทาง Irithel นะครับผมแล้วก็อย่างที่ผมได้ย้ำไปทุกคลิปนะครับว่าอาจจะมีตัวละครที่สามารถแก้ทาง Irithel ได้มากกว่านี้นะแต่ผมก็ไม่ได้ยกมาพูดทั้งหมดนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมตัวละครที่สามารถแก้ทาง Irithel ได้นะครับตัวละครตัวแรกนะครับนั่นก็คือโบรดี้นะการที่เราหยิบตัวละครโบดี้มาแก้ทาง Irithel เนี่ยก็จะเน้นเป็นการ burst Irithel นะครับหรือว่า combo ชุดเดียวเพื่อปิด Irithel นะครับแถมโบดี้เนี่ยยังมี CC นะครับจาก skill 2นะทำให้สามารถขัดจังหวะ Irithel ได้นะครับถึงจะไม่มากนะครับแต่ก็ช่วยได้นะและต่อให้เราจะไม่สามารถปิด Irithel ได้นะครับใน combo เดียวนะแต่ด้วยความที่ damage ของโบดี้เนี่ยค่อนข้างรุนแรงนะครับยังไงก็ทำให้ Irithel เนี่ยเจ็บแน่นอนนะและจะกลับเข้ามาเล่นอีกทีก็เป็นเรื่องที่ยากนะเพราะว่ามีสิทธิ์ที่จะโดนโบดี้เนี่ยปิดนะครับถ้าเกิดว่า Irithel เนี่ยไม่ออกไอเทมวายุพิภพมาช่วยเนี่ยเล่นยากแน่นอนนะครับถ้าเจอกับโบดี้นะตัวละครต่อมานะครับที่สามารถแก้ทาง Irithel ได้นะนั่นก็คือฮายาบุสะนะครับเพราะว่าตัวละครฮายาบุสะเนี่ยมี skill 2นะครับหรือว่าเงาของเขานะที่ทำให้เข้าถึง Irithel ได้ค่อนข้างง่ายนะแล้วก็ทำให้ตัวละครฮายาเนี่ยค่อนข้างพิ้วเลยนะครับแถมฮายาเนี่ยยังมี damage ที่รุนแรงนะครับต้องบอกว่าถ้า late game แล้ว Irithel รับ ulti ของฮายาไปคนเดียวเนี่ยโอกาสรอดค่อนข้างน้อยนะครับแล้วในขณะที่ฮายาเนี่ยกำลัง ulti นะครับเราก็ไม่สามารถที่จะทำ damage ใส่ฮายาได้นะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Irithel ได้นะแล้วต่อมานะครับนั่นก็คือไอเทมที่เอาไว้ป้องกันแล้วก็แก้ทาง Irithel นะครับไอเทมที่เอาไว้ป้องกันชิ้นแรกนะเกราะโบราณชุดเกราะใบมีดวายุพิภพแล้วต่อมานะครับนั่นก็คือไอเทมที่เอาไว้แก้ทาง Irithel นะครับไอเทมที่เอาไว้แก้ทางชิ้นแรกนะง้าวทะเลคลั่งโล่ผู้พิทักษ์คทาแห่งเปลวไฟก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Irithel ได้แล้วก็ไอเทมที่เอาไว้ป้องกันแล้วก็แก้ทาง Irithel นะครับผมเราไปดูใน gameplay กันเลยดีกว่านะครับและอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ 24 ชั่วโมงเติมเกม Mobile Legends บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือนเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น โอเคครับตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมตัวละคร Irithel เนี่ยผมมองว่าเป็นนักยิงที่ค่อนข้างเก่งแล้วก็น่าเล่นมากเลยนะครับส่วนใหญ่ถ้าผมไม่ได้เล่นนักยิงเนี่ยผมจะแบน Irithel นะครับต้องบอกว่าถ้าเกิดแล้วเนี่ย Irithel ไล่ยิงได้หมดเลยนะครับแถมฝ่ายตรงข้ามจะล้วงเนี่ยก็เข้าถึงตัวเรายากนะเพราะว่าเราเป็นตัวละครที่ทำ damage ไปพร้อมกับการเคลื่อนที่ได้นะครับแถมถ้าเอาจู่โจมมาเนี่ยวิ่งหนีชิวเลยนะครับ แต่ตอนนี้ที่ผมต้องเอา spell ชาล้างมาเนี่ยเพราะว่าเจอแอตลาสนะครับมีสิทธิ์ที่เขาจะ flick แล้วก็ ulti เราได้นะก็เลยเอาล้างมากันไว้ก่อนดีกว่านะครับแต่อีกฝั่งยังมีไซคอบอีกด้วยนะ ส่วนนักยิงเขาเป็นอีเซียนะซึ่งเราก็จะไม่เล่นในมุมของเขานะครับ เรามีไทเกียวครับเราเคลียร์ wave ไวกว่าอยู่แล้วนะแล้วก็รีบมาเอาปูทองก่อนนะครับพยายามอย่าให้ศัตรูได้ปูทองง่ายๆนะ ถ้ารู้ว่าไม่มีคนคอยช่วยเนี่ยเราก็ตัดปูทองเลยนะครับเรามีคนเยอะกว่าอยู่แล้วนะ และเหมือนจะรู้ครับว่ามีคนดักนะ
レオは私にとって唯一の家族だ。
อีเซียเจ็บ เสียฟิกด้วยนะ
敵を全部捕まえろ。
เวล2อยู่ครับแอดลาสยังไม่ค่อยน่ากลัวมากนะแต่ถ้าเวล4เนี่ยเราต้องคอยดูเขานิดนึงนะ ตอนนี้รองเท้าเกาะน่าจะเหมาะกว่านะ
私を捕まえてみろ。
แล้วป่าเราฟาร์มเสร็จแล้วนะ
私の怒り、身をもって知るがいい。
ไซคอบมาครับ ถ้าถ่ายโดนนี่น่าจะได้ไซคอบนะ เดี๋ยวจูเลียนเล่นสุด อิเซียเขาไม่มีฟิกนะครับ
逃げられると思うか。
แอลลาเสียฟิกนะ อย่างนี้เต่าน่าจะได้นะครับ เดี๋ยวเราเคลียร์ creep เสร็จก่อนนะแล้วก็ไปเต่าพร้อมกันเลยครับ
共に戦おう。
ต่อไปออกเสียงแห่งสายลมนะ แอดลาสกำลังมา
私にとって唯一の家族だ。
อีดิทกับลูกาดเปิดเต่าอยู่นะครับ อีดิทเสียฟิกนะ
身をもって知るがいい。
มุมไม่ค่อยดีนะครับ พอแล้วครับกลับเลนนะ
逃げられると思うか。
อีเซียดันป้อมยาว เสียเต่าไปตัวเดียวครับไม่เป็นไรนะ เกมยังไม่ได้เสียอะไรขนาดนั้นนะครับ
私を捕まえてみろ。
แอตลาสมาหรือเปล่า
レオ、サボってるんじゃない。走れ。
ได้นะ เสียฟิกด้วยอีเซีย นึกว่าจะไม่จ่ายแล้วนะเพราะว่าโอกาสรอดนี่น้อยนะครับ
敵を全部捕まえろ。
แอตลาสเพิ่งมานะ อลูกาดักหรือเปล่า ยูนาราอยู่เลนล่างครับเราเคลียร์ creep เลยนะ
共に戦おう。
ใต้ขอบเสียฟิก แอตลาสเลเวล4นะครับแต่เรามี spell ล้างนะแต่ถ้าไม่จำเป็นจริงๆเนี่ยเราอย่าไปใกล้แอตลาสให้เสียล้างฟรีนะครับ
レオが私にとって
มีสิทธิ์อลูกาดักนะ
唯一の家族だ。
เขาน่าจะอยู่พุ่มหน้าเรานะครับผมจะไม่เล่นลึกนะ
逃げられると思う。
มีสิทธิ์ที่อลูกาจะอยู่ และเจออลูกาครับ
レオ、サボってるんじゃない。走れ。
แอตลาสยังอยู่กลางนะยังไม่มีทีท่าที่จะขึ้นมานะครับ เป็นกลางจูเลียนโดนนะ
私を捕まえてみる。
เมื่อกี้อีเซียน่าจะได้คีบทองไปด้วยนะ เต่าเกิดครับแต่เราไม่มีป่านะฝั่งตรงข้ามก็ไม่มีเหมือนกันครับ อีเซียดักหรือเปล่า ถ้าเล่นสุดเราได้เปรียบนะ ไอเกียวกำลังขึ้นมาครับ
私の怒り、身をもって知るがいい。
เรียบร้อยครับอีเซีย นึกว่ามีแค่ผมนะไม่คิดว่าไทเกียวจะขึ้นมานะครับ
敵を全部捕まえろ。
ป้อมไม่แตกไม่เป็นไรครับเอาทองนะ ไต่ขอบขึ้นมาครับแอตลาสอยู่กลางนะ ตอนนี้เรายังมีล้างอยู่นะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะ
レオは私にとって唯一の家族だ。
แอตลาสไปเต่านะ ส่วนไซคอบไม่อยู่นะครับอยู่บน ถ้าลงไปก็ช้านะ
逃げられると思うか？
ไซคอบน่าจะเดินลงมานะครับผมไม่ตัดกลางแม่น้ำนะ
レオ、
แต่ไทเกียวจะเล่น
サボってるんじゃない。走れ。
ตอนนี้ล้างหมดแล้วนะเราอาจจะกล้าเล่นได้น้อยลงนะครับ
私を捕まえてみる。
เดินมาตรงนี้กลัวอลูกาดดักเหมือนกันนะ เขาน่าจะอยู่ในพุ่มบนนะครับ
敵を全部捕まえろ。
อลูกาดเข้าหลัง เล่นได้นะ พยายามทำ damage นะครับ โอ้โหและเกือบโดน skill หนึ่งไซคอบ ถ้าโดนนี่ยังไงก็ไม่รอดนะ ก่อนกลับเอาปูทองซะหน่อยนะครับ อย่างที่บอกนะพยายามตัดปูทองนะครับ และจูเลียนเล่นลึกไปหรือเปล่านะ
私の怒り、身をもって知るがいい。
และเลนบนจูเลียนเคลียร์ creep ให้แล้วนะครับเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องขึ้นเลนบนนะ ไม่มี creep ให้ตีขึ้นไปก็เหมือนยืนนิ่งๆนะ
レオ、サボってるんじゃない。
เอาวีจงเล่นลึกนะครับไปเล่น buff เขาเลยนะ ดีนะอยู่ในลา stun ให้
私を捕まえてみよ。
ulti ไปแล้วครับแอดลาสและดูด3ไงจังหวะนี้คุ้มๆเลยฮะ damage เราแรงอยู่แล้วนะแล้วเพื่อนดูด3อีกครับจังหวะเขารีบเล่นไปหน่อยนะ
捕まえろ。
เรายังไม่มี ulti ครับ ถอยเลยนะอันนี้มุมอีเซียเขาเลยครับ ถ้ามุมอับแบบนี้ skill เขาโดนเราง่ายนะ เรามี ulti นะครับเล่นได้นะ แอตลาสน่าจะยังไม่มี ulti
唯一の家族。
อีดิทมาครับ อวีจงเราอยู่ล่างนะ ได้มา2ตัวก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับแถมเป็นป่าเขาด้วยนะ ผมมีล้างนะ ulti ก็มาแล้วด้วยแต่ขอบเสีย flick ยังไงก็หมดนะตรงนี้ ผมว่าเขาเล่นฝืนไปหน่อยนะครับ มาเต่าทั้งที่ไม่มีป่านะโอกาสได้ก็ถือว่าน้อยอยู่แล้วนะ อีเซียกับอารูกาดอยู่กลางนะครับ แต่อีเซียได้ยูโนลานะ น่าจะเล่นได้นะครับ
私の怒り、身をもって知るがいい。
สวยเพื่อน ผมถอยมาดันป้อมก่อนนะ อันติผมหมดแล้วด้วยนะ
敵を全部捕まえろ。
และเหมือนเพื่อนจะบวกกันต่อนะครับ
You destroyed a turret.
ไล่ให้เพื่อนพอนะ อ้าวและอีดิทยังไม่กลับนึกว่าจะเดินกลับไปเลยนะ ถ้าไม่กลับเราก็เล่นต่อนะ ดัดป้อมล่างต่อเลยครับ
レオ、サボってるんじゃない。走れ。
ยูเนราได้ไซคอบมานะ ไอเทมเขาเริ่มมาแล้วนะครับ
私の怒り、身をもって知るがいい。
แถวๆบัฟส้ม3คนนะ มาลึกมากครับน่าจะปิดได้นะ
逃げられると思うか。
เดี๋ยวผมเอาอีเซียก่อนนะ ปิดตัว damage เข้าไปก่อนนะ และไหลต่อครับ
家族。
อ้าวแล้วเพื่อนหิน อย่างนี้ก็หมด อีดิทฟิกด้วยนะจังหวะสุดท้าย แต่น่าจะจบเกมครับเขาไม่มีใครกันแล้วนะ ต้องบอกว่าสวยเลยนะเมื่อกี้ตอนที่เอาบีจงเขาจับอีดิทกับไซคอบได้นะถ้าอีดิทกับไซคอบรอดเนี่ยเราอาจจะต้องไปเอาหลอดก่อนนะแล้วค่อยมาจบเกมนะครับแต่ถ้าเอาวีจงได้นี่ก็คือจบเลยนะแต่ต้องบอกว่าตานี้เขาล้วงเรายากด้วยนะครับ และอีเซียก็ยืนลำบากนะครับตานี้ต้องบอกว่าเหงาเลยนะอีเซียตานี้ค่า14นะครับตาย0แล้วก็ assist 8นะ ทำ damage ไป 77,000นะครับตีป้อมไป 24,000นะแทงไป 19,000นะครับแล้วก็เข้าร่วม fight เนี่ย 79% นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.